สวัสดีชาว Seven Knights Idle ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกความลับ 5 ข้อเกี่ยวกับการฟาร์มวิจัย จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ผมตกผลึกมาจากการฟาร์มวิจัยมาอย่างยาวนาน ข้อแรกนะครับ ตัวที่เหมือนกันน่ะในห้องวิจัย stage เดียวกันเนี่ย มันจะสามารถ drop ของแบบเดียวกันได้ ถึงแม้จะไม่มีอยู่รายชื่ออยู่ในการตัวนี้นะ ในพวกรายชื่อของที่เราสามารถฟาร์มวิจัยได้ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวคุณดูห้องที่คนน่าจะฟาร์มวิจัยกันบ่อยที่สุดก็คือห้องคีเรลนะครับ มันจะมีฟอสเวนดี้ใช่ไหมแล้วก็อาร์กอนกูฟี่ กับตัวแจ็คฟอส ทีนี้คุณไปดูตัว stage นะ มันจะอยู่ใน stage ของหิมะนะครับ เห็นไหมมันจะมีบางตัวที่มันจะเกินมาอย่างเช่นเจ้าฟอสเนี่ย มันจะมีตัวที่เป็นคล้ายๆกับเป็นคู่แฝดของมันนะชื่อว่าฟูน่าซึ่งจากที่ผมได้ลองฟาร์มตัวแบบเนี้ยมันจะได้ item ประเภทเดียวกันกับฟอสนะครับ ก็ดูง่ายๆว่ามันจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน แล้วก็ชื่อคล้ายๆกัน พวกนี้จะ drop ของเหมือนกันนะครับ ในหิมะก็น่าจะมี 1 ตัว แล้วก็จะมีในห้องนี่จะเป็นบึงนะครับ ห้องบึงเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้อย่างโตโต้เนี่ยจะเป็นของ drop เป็นเผ่าพันธุ์ผมเรียกว่ามันเป็นแมลงแล้วกันนะคล้ายๆยุงเนี่ย มันจะมีอีกตัวที่คล้ายๆกันคือโลโต้อันนี้คือ drop ของเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นอย่างตัว ผมเรียกว่ากิ้งก่านะกิ้งก่า2ตัวนี้ยักษ์กับแจ็คนะครับ ก็จะ drop ของเหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นอย่างสุสานเนี่ยจะมีตัวอย่างสกันที่เป็นกระดูกเนี่ยก็จะมีตัวคู่แฝดของมันนะครับ อย่างเจ้าสกัดที่เป็นกระดูกธนู พวกนี้ก็จะ drop ของเหมือนกันนะครับ หรือแม้กระทั่งทะเลทรายอย่างตัวที่เป็น ถ้าตัวที่มัน drop จริงๆที่มันให้ของจริงก็จะเป็นเจ้าเคอรี่ใช่ไหมแต่ว่าคู่แฝดของมันอย่างเจ้าคาริเนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์จิ้งจอกเก้าหางเหมือนกันเนี่ยก็จะให้ของเหมือนกัน หรืออีกตัวหนึ่งในทะเลทรายเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างเจ้า หมาในใช่ไหม มันจะมีลิกกี้กับลาอูนใช่ไหมครับ ของลาอูน ลาอูนจะมีคู่แฝดของมันนะครับที่ชื่อว่าโล อย่างลาอูนเนี่ยเป็นตัวหมาในถือธนูก็จะมีโลที่เป็นคู่แฝดมันนะครับ เป็นหมาในถือขวานอันนี้ให้ของเหมือนกัน อื่นๆก็จะมีอย่างเช่น รู้สึกว่าตรงเหมืองแร่นี่ไม่น่ามีมั้ง อาจจะมีก็จะเป็นนี่เลยนะ ป่ามหัศจรรย์ผมเรียกว่าป่าโบลิ่งอ่ะก็จะมีเจ้าเบสกินใช่ไหมแล้วก็คู่แฝดของมันจะเป็นเจ้าเนสกินที่ถือกระบองเนี่ยก็ถือตอนนี้สองตัวนี้ก็จะให้ของเหมือนกัน ข้อมูลตรงนี้สำคัญตรงที่ว่าเวลาเพื่อนๆจะคำนวณการวิจัยอ่ะสมมติว่าไปห้องที่แบบมันขาดตัวใดตัวหนึ่งแล้วต้องการอีกตัวหนึ่งที่แบบมันไม่เข้าคู่กันอ่ะ เพื่อนๆสามารถแยก แยกไปได้นะก็คือตีตัวที่เป็นคู่แฝดกัน แล้วก็การที่มันมีคู่แฝดเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะได้ของในตัวในชิ้นนี้เป็น 2 เท่านั่นเองนะครับ ก็ใช้ในการคำนวณในการวิจัยแบบออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ ก็นี่คือความลับข้อที่ 1สำหรับความลับข้อที่2นะครับถึงแม้การวิจัยนะครับ ตัวนี้ทั้ง 7 ห้องเนี่ยมันจะกำหนดให้เพื่อนๆไปแบบรวดเร็วก็คือตั้งแต่ stage 400 นะครับจนถึง stage 800 เนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวที่มันพาไปอ่ะจะเป็นระดับต่ำสุดนะครับก็คือเป็น loop ที่1นะครับ loop ที่ 1 คือ 401 จนถึง 800 เนี่ยซึ่งจะบอกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่า เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะวิจัยได้นะครับโดยในทุก 400 stage จะเป็น1 loop มันก็จะมีห้องพวกนี้ครบทุกอันอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆอันนี้คือระดับประมาณ 801 ใช่ไหม801 ก็จะมีป่านะครับมีเหมืองแร่มีทะเลทรายมีสุสานมีซากโบราณสถานดินแดนแห่งหิมะแล้วก็ตรงแมกมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือทุก 400 stage เพื่อนๆสามารถเลือกวิจัยตรงไหนก็ได้ที่เพื่อนๆสามารถตี one hit ได้นะครับโดยปกติถ้าเพื่อนๆมาถึง stage ไหนแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆถอยไปประมาณ 800 stage จะสามารถตี one hit ได้อยู่แล้วนะครับอย่างผมมาถึง 2,400 2,500 กว่าๆแล้วเนี่ยเวลาตีผมจะเลือกถอยไปประมาณ 800 stage ก็คือแค่ประมาณช่วง 1,201 ก็เลือกตีไป อย่างเช่นผมจะวิจัยในช่วงหนองน้ำใช่ไหมครับผมก็เลือกมาประมาณเนี่ย1,400 1,410ก็เลือกไปตามที่ต้องการนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้มันก็จะ one hit kill ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ ต่างกันประมาณ 800 stage กำลังดีนะครับไม่จำเป็นต้องถอยลงไปถึง 400 นะบางคนนะไป 2,400 กว่า 3,400 3,000 กว่า stage แล้วเนี่ยยังมาตีห้อง 400 ถึง 800 อยู่เลยจะบอกว่าจริงๆมัน one hit kill ตั้งแต่ประมาณ 1,200 1,600 แล้วอะเลือกให้มันดีดีกว่าเพราะว่าคุณจะได้ทรัพยากรอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ ความลับข้อที่3นะครับทีมวิจัยออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะก็คือจะเป็นทีมที่ประกอบไปด้วยทีมตีใกล้จะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับเป็นตัวที่เพื่อนๆอัพเลเวล50อ่ะเราใช้งานใน stage ใน arena ในหอคอยได้หมดนะครับจะเป็นตีหมู่ตีเดี่ยวได้หมดเลยนะครับขอแค่ให้เป็นตัวตีใกล้ทั้งทีมนะครับเหตุผลเพราะว่าความเร็วการเคลื่อนที่ของทีมตีใกล้ก็คือมันจะมีมาตรฐานก็คือ40ทุกตัวในขณะที่ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่เป็นตัวพวกอย่างตีไกลนะครับความเร็วเคลื่อนที่จะสตาร์ทที่33ในขณะที่พวกที่เป็นฟังก์ชันจะสตาร์ทที่33เช่นกัน อันนี้คือมันจะทำมันการที่มีตัวความเร็วเคลื่อนที่ต่ำกว่านะครับ33เข้าไปในทีมแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยมันจะทำให้รั้งความเร็วของทั้งทีมนะครับช้าลงดังนั้นการที่เป็นตัวตีใกล้ทั้งทีมความเร็วสตาร์ทมาตรฐานคือ40เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมต่อให้ไม่ใส่ปูกีที่เป็นเพิ่มความเร็วมันก็ยังเดินเร็วอยู่ดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ตัวที่เป็น ตีไกลเข้าไปแม้แต่ตัวเดียวนะครับอย่างผมถอดตัวหนึ่งออกแล้วกันนะครับถอดสปีน่าออกแล้วใส่เอาฟังก์ชันก็ได้ฟังก์ชันอย่างเคมิสเข้าไปนะครับ มันทำให้ถ่วงความเร็วการเดินนะครับเดี๋ยวคุณดูเฉพาะความเร็วในการเดินนะ ในความเร็วการเดินมันจะช้าลงทั้งทีมเลยนะครับ เหลือแค่ 33 เท่ากันกับตัวที่เดินได้ช้าที่สุดนั่นเอง ดังนั้นทีมฟาร์มวิจัยที่ดีที่สุดคือทีมตีใกล้ทั้งทีมนั่นเองนะครับ จะใส่ตัวที่เป็นปูกิจเพิ่มความเร็วหรือไม่ ผมคิดว่าไม่ได้แตกต่างกันมาก เพราะความเร็วมันถูกล็อกด้วย ความเร็วการเดินนะครับของตัวที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ความลับข้อที่ 4 ต่อให้คุณไม่เคยฟาร์มออนไลน์เลยนะครับ ฟาร์มแต่ออฟไลน์อย่างเดียวแบบผมเนี่ย ก็คือผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการฟาร์มออฟไลน์อ่ะ ฟาร์มออฟไลน์ประมาณ 80-90%แล้วออนไลน์แค่ประมาณวันละ 1-2 ชั่วโมงเนี่ย ก็สามารถจบห้องวิจัยได้ อย่างของผมจบไปแล้วนะครับ 1 ห้อง คือห้อง Chemist ห้องต่อไปที่กำลังจะจบก็คือห้องออลี่นะครับ และห้องอื่นๆนะครับกำลังจะตามมา แต่ว่าทฤษฎีการออฟไลน์เป็นหลักเนี่ยจะทำได้เฉพาะถึงแค่ 2,400 นะครับ เพราะว่าหลังจาก 2,400 จะเป็นการออฟไลน์ของ stage อินกริดแล้วก็ถ้าเกิดเป็น stage 3,600 ขึ้นไปเป็นคาเฮลอนนะครับ พวกนี้มันจะออฟไลน์ได้หลังจาก 2,400 ขึ้นไปนะครับ ในขณะที่ก่อน 2,400 สามารถออฟไลน์ได้นะครับ ในทฤษฎีที่ผมเคยบอกไปนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลย แล้วก็เนี่ยแหละก็คือการออนไลน์นะครับเพียงวันละ 1-2 ชั่วโมงก็สามารถจบห้องวิจัยได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยนะครับ ถ้าคุณต้องการเร็วหน่อยแบบต้องการจะใช้คิริเอลเนี่ยก็อาจจะไปออนไลน์เพิ่มเติมวันละ 3-4 ชั่วโมงได้แต่ไม่ควรจะมากไปกว่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเปลืองแบต และความลับข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 การฟาร์มวิจัย stage 2,400 จนถึง 3,600 และ 3,601 จนถึง 4,800 ซึ่งจะได้ตัวอย่างอินกริดนะครับ แล้วก็ตัวอย่างคาวเฮลอนเนี่ย จะเป็นการฟาร์มออฟไลน์ทั้งหมดนะครับ ผมไม่แนะนำให้คุณฟาร์มออนไลน์แม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่า stage ช่วงนี้จะนานมากๆ คือ stage 2,400 จนถึง 3,600 น่าจะใช้เวลาราวเดือนหนึ่งสำหรับคนที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายสุลต่านมีกำลังพอนะครับ แล้วก็มีกำลังพอที่จะออนไลน์ได้ เพราะว่าออนไลน์ เวลาคุณออนไลน์ stage ที่มันเท่าๆกันน่ะมันจะเสียเวลามากๆนะครับ อันนี้คือผมได้ปริมาณการวิจัยขนาดนี้มาจากการออฟไลน์ล้วนๆเลยนะครับ ไม่เคยออนไลน์แม้แต่ครั้งเดียวสำหรับห้องอิงกฤษซึ่งอิงกฤษก็ค่อนข้างจะสำคัญแหละ เพราะว่าเป็นตัวที่เจาะเกาะ แล้วก็เป็น damage เดี่ยวที่สำคัญในการลุย stage 2,400 มากๆนะครับ แต่ว่าด้วยความต่างของนั่นแหละ คุณไม่สามารถจะออนไลน์ได้ตลอดนั่นเอง เพราะว่ากำลังคุณอ่ะมันไม่เพียงพอ คือสมมติคุณเล่นไปถึง 2,600 stage แล้วคุณมาออนไลน์ที่ 2,400เนี่ยมันเสียเวลามากๆ เทียบกับการที่คุณไปออนไลน์ด่านแรกๆอ่ะแล้วเก็บพวกนี้ให้ครบก่อนจะดีกว่า เพราะคุณเริ่มเก่งมากๆแล้วเนี่ย ค่อยมาออนไลน์เป็นพักๆก็ยังดี เพราะฉะนั้นสำหรับ 2,400 อินกิตแล้วก็ 3,600 คาเฮลอนเนี่ย ผมแนะนำให้ทิ้งออฟไลน์ไปได้เลยนะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับความลับหรือข้อมูลการตกผลึกทั้งหมดที่ผมวิจัยมานะ ในการฟาร์มวิจัยทั้งแบบออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ก็สมดุลที่ดีที่สุดสำหรับความคิดผมก็จะเป็นการออฟไลน์เป็นหลักอยู่ดีนะครับ ในช่วง 2,400 ให้ได้ห้องสัก 2 ห้องก่อนที่คุณต้องการ แล้วก็ออฟไลน์ในช่วงอินกริดกับคาเฮลอนเนี่ยก็คือปล่อยออฟไลน์ไปยาวๆได้เลยนะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่สุดท้ายคุณก็สามารถเก็บได้เหมือนกันดีกว่าไปเสียเวลาในการออนไลน์ที่มันประสิทธิภาพค่อนข้างจะต่ำนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ